เอ็กซเรย์สีกากี ตำรวจมักถูกมองเป็นหนังหน้าไฟไม่ว่าคุมม็อบในเมืองหรือแม้แต่แนวชายแดน อย่างล่าสุดหลังการเจรจาหยุดยิงไทยกัมพูชาตำรวจต้องเข้าไปควบคุมการชุมนุมและการยั่วยุของชาวกัมพูชาในพื้นที่สระแก้วแทนที่จะเป็นทหารซึ่งมีงบและกำลังพลมหาศาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งกำลัง3หน่วยระดับหัวกะทิ ทั้งอรินทราช 26 นเรศวร 261 และคอมมานโดลงไปเสริมกำลังติดตามความพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมสาธิตการควบคุมฝูงชนเพื่อยืนยันว่าตำรวจพร้อมลุยกับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะคุมม็อบรับมือการก่อการร้ายหรือแม้กระทั่งป้องกันการจับตัวประกัน ที่ผ่านมาตำรวจคือด่านแรกในทุกปัญหาตั้งแต่โจรลักวิ่งชิงปล้นไปจนถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติแต่ผลงานมักถูกมองข้ามหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยกลับถูกขยายความจนลบล้างสิ่งดีที่ทำไว้ คำถามที่ประชาชนยังข้องใจคือทำไมทหารที่ยึดแนวชายแดนมาตลอดกลับปล่อยให้ตำรวจแบกรับภาระแทนแต่ไม่ว่าอย่างไรทุกครั้งที่มีวิกฤตรัฐบาลก็เรียกหาตำรวจเป็นหน่วยแรกเสมอ ดังที่อดีตรองผบ.ตร.เคยพูดไว้ด้วยความเจ็บใจว่าตำรวจคืออาชีพที่ถูกสาปต้องอดทนต่อความเจ็บใจ สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ เอ็กซเรย์สีกากีโดยประดู่แดงได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ